เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Peaky Blinders Mastermind นะครับผมใน อี พี ที่สี่แล้วนะครับผม มาต่อกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่มีชื่อว่า Damage Control นะครับผม อ่ะก็ Chapter Damage Control นะครับ ประมาณว่า Peaky Blinders เนี่ย ได้มารวมตัวกันเพื่อป้องกันการโจมตีที่เข้ามานะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนที่จะมาโจมตีเรา Peaky Blinders นะครับ ก็มีตั้งแต่ระดับ โกนะครับ จะทำได้ในสองนาทีครึ่งนะครับ ถ้าระดับบอลสุดนี่ก็สี่นาทีนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย let's go ซับไทยเหมือนเดิมครับ อ้าว มาแล้วนะครับผมสำหรับ chapter ที่สี่นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกไว้ว่า ทุกระดับเวลาจำกัด ทุกระดับนะจะมีเวลาจำกัดโดยรวม อย่าลืมใช้คุณสมบัติไทม์ไลน์นะครับ เพื่อ การกระทำของตัวเองตัวละครให้เสร็จสิ้น โดยกดแท็บ R and F นะครับ เพื่อข้ามไปมาระหว่างดำเนินกิจกรรมก็คือเหมือนที่ผมทำมาใน part หนึ่งถึง part สามนะครับ แล้วจะมีคำแนะนำว่า เราสามารถไปจุดเริ่มต้นจุดศูนย์ไทม์ไลน์อ๋ออันนี้ผมก็ทำตลอดอยู่แล้วนะครับ ทำไมเขาเพิ่งมาแนะนำต่อ แบบนี้หรือเปล่า โอเค ตอนนี้นะครับ เราจะมีให้เล่นทั้งหมดสามตัวละครนะครับ มีทั้งเอดา อาร์เธอร์ แล้วก็จอห์นนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ มาเริ่มภารกิจกันเลยนะครับ ก็ ในส่วนของ chapter ที่สี่เนี่ย เราจะได้มาทั้งหมด สามตัวละครให้เล่นนะภายในสี่นาที โหผมต้องรีบเล่นเลย part นี้ มีทั้งเอดาไปทำการ บล็อกทางนะครับ ส่วนอาร์เธอร์ต้องไปเกณฑ์จำนวนคนจากผับมา แล้วก็ จอห์นเนี่ย ต้องไปที่โรงงาน factory นะครับ โอเคมา เราจะมาเริ่มเลย เราจะเล่นไปทีละตัวละครนะครับ อ่ะ เราจะมาเล่นในส่วนของเอดาก่อน โอเคมา เราต้องรีบทำเวลาเลยครับ มีเวลาแค่สี่นาทีนะครับ เอดาเป็นผู้หญิงสามารถผ่านไปได้ มา เข้าประตู เฮ้ย ผมเจอนาฬิกา ผมจะพยายามไม่พลาดนาฬิกานะครับ part นี้ ผมอยากได้นาฬิกาให้ครบนะครับ โอเค รีบทำต่อเลย มีนาฬิกา มีอะไรเปล่า บางทีมันชอบแอบนะครับ ต้องระวังด้วย เผื่อเราพลาดนี่ อดเลยนะครับ นาฬิกา โอเค ไม่มี โอเค ไปกันต่อเลยครับ อันนี้เป็นทางใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือตัวสะพาน เอ่อ ประตูนี้ เลื่อนอ๋อมันเป็นทางเชื่อมต่อกันตรงนี้ ผมต้องกดตรงนี้ก่อนใช่ป่ะ โอเคครับ เรามาเอากุญแจกัน เก็บมา จากนั้นยังไงต่อ อ๋อ กดเลื่อนเราไปตรงนี้ได้ แล้วไง เราต้องไปตรงประตูนะครับ โอเค ต้อง นี่ใช่ปะ แล้วเราจะไปไอ้ทางนี้ยังไงอะ เนี่ยไปไม่ได้อะ ลองกดสวิตช์ทีนึง เฮ้ย โอเค ต่อได้แล้วครับ โห easy นะเนี่ย ไป โอเค แล้วเข้าประตูไปครับ มีคนงานกำลังเคาะโป้ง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 อยู่ นี่ได้นาฬิกามาสองแล้วครับ ผมบอกแล้วครับ ผมจะพยายามไม่พลาดนาฬิกานะครับ ผมจะทำให้ได้เลย โอเค ประตูนี้ ยังไงต่อ ผมจะมาพยายามมองหานาฬิกาต่อนะครับ โอเค นี่ไง โอเค เราเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ย้อนนะครับ แล้วก็ไปตอนนี่ใหม่เลย ตอนเริ่มต้นใหม่เลย เพราะว่าเราเล่นเป็นเอดาไปแล้ว เดี๋ยวเอดาจะเริ่มต้นเองนะครับ ทีนี้เราต้องเล่นเป็นอาร์เธอร์ ไป คลิกดออาร์เธอร์สามารถพังประตูได้โดยการกด spacebar นะครับ โอเค โอเค อย่างนี้ไง ปึ้ง พังประตู เข้าไป บาวลิ่ง อาร์เธอร์ และจอห์นสามารถสู้ได้นะครับ โดยการ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์หมัดก็คือต้องสู้กับพวกนี้ โดยการกด spacebar มา อ่ะ ต่อยก่อนเลย ปั๊มเพื่อ มาดิ มาดิ เออ เปิดประตู อ่าเขาบอกว่าเออแป๊บนึงครับ อาร์เธอร์ต้องไปเคลียร์ใน yard ศูนย์ศูนย์ส่วนสี่ เคลียร์นี่คือเคลียร์พวกนักสู้เหรอ โอเค มีทั้งหมดสี่คน อ่า เราสามารถสู้ได้ทีละคนแต่ถ้าในกรณีมีสองคนต้องสู้สองคนเท่านั้นถ้าขึ้นสัญลักษณ์ ตกใจงั้นก็จะไม่ผ่านหรือสู้ไม่ได้ อ๋อ ถ้าผมว่าฆ่าสองคนนี้ผมก็เล่นสองคนนี้ก่อนดิ มาดิมาดิต่อยดิเออ เออ มาเดี๋ยวคนนี้ต่อเลย ชึบ สองคนนี้มันทำอะไรอ่ะลองต่อยมันเฮ้ยมันขึ้นสัญลักษณ์คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเราต่อยไวกว่าได้อยู่ ต่อยมันต่อ เอาไม่ได้ครับ อ๋อเหมือนที่เขาบอกว่าเราต้องต่อยทั้งหมดเราต้องมีจำนวนสองคนนะ โอเคงั้นผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วครับ งั้นเราก็ไปเปลี่ยนเป็นจอห์นแล้วก็เริ่มต้นใหม่เหมือนกัน เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ เพราะผมเล่นไปอาร์เธอร์ไปแล้วอาร์เธอร์มันจะมีฉากที่เราต้องเดินตาม โอเคบาวลิ่งอาร์เธอร์จอห์นสามารถต่อยต่อยได้เหมือนกันนะครับ ต่อยกันเลยมามาดิ เออเออมาดิยับไม่โดนยับไม่โดนเออเป็นไง จวกเรียบร้อย เราต้องไปไหนครับเนี่ยจอห์น เราต้องเข้าไปทางนั้น ที่เดียวกับอาร์เธอร์ป่ะเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันนะผมสังเกตมา ที่เดียวกับอาร์เธอร์ครับที่เดียวกับอาร์เธอร์ โอเคผมก็ต้องมารอให้จังหวะที่ตอนที่ผมเล่นอาร์เธอร์แล้วก็ สู้จนเหลือสองคนนะครับ โอเค Flaming ไปเลยเราสามารถเผาได้นะครับก็เก็บตะเกียงมา Pick up โอเค เผาไปก่อน ตุ่ม <laughs> ไอพวกนี้ก็ไม่สังเกต โอเค รอจังหวะที่ผมเป็นอาร์เธอร์แล้วก็มาต่อยพวกนี้นะโอเคผมลองไปทางนี้ก่อน แต่ผมว่าผมต้องรออยู่ช่วยอาร์เธอร์ว่ะเคลียร์ข้ามไปเลยครับมันต้องใช้เวลา โอเคจังหวะนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นจอห์น เราต้องเล่นทั้งสองตัว โอเค คงต้องให้จอห์นกับอาร์เธอร์ร่วมมือกัน เฮ้ยไม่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  เออ โอเคสู้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจอห์น จอห์นก็รีบไปสู้ โอเคมีเวลาสองนาทีฮะ ผมเล่นผมเล่นเป็นอาร์เธอร์ใส่ก่อนดีกว่า แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นจอห์นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจเราต้องกลับไปเอาโอเค โอเคครับได้กุญแจมาแล้ว งั้นที่ทำเวลาผมจะพยายามสังเกตนาฬิกาด้วยนะ เนี่ยผมสังเกตตลอดเลย <laughs> ผมไม่อยากพลาดนาฬิกา แต่ว่าไอ้นี่มันเดินสำรวจได้ไงผมเจอนาฬิกาละ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่าเพิ่งเจอพังประตูโอเค ไปไหนต่อครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เปิดประตูแต่เราต้องไปภารกิจสีเขียว โอเคเราเรียกคนงานมาแล้วครับตามภารกิจ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เข้าไป โอ้ยนี่ไงสู้แล้วพวก Peaky Blinders อ่าสู้สู้โอเค ไปทางนี้ไม่ได้ด้วย แล้วเราก็ ไปนี้ต่อ พังประตูโอเค เราก็มาสู้กับไอ้นี่มาเด้ เฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรออยากโดนปาดคอปะอืม เอาซะสมจริงเลยฮะ อ่ะพังประตูนี้ต่อเฮ้ย โอ้มันเห็นไปดีเอาใหม่รอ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 ไปก่อน ผมต้องเข้าทางนี้เหรอครับเนี่ย อ๋อป่าป่าเรามาทางนี้ได้ มา ไปไปตรงจุด ที่เราต้องไปตำแหน่งจุดประจำตำแหน่ง ผู้เพศ โอเคครับ อาเธอร์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่จอห์น ผมต้องกลับไปเล่นจอห์นใหม่ นานเลย ตอนที่ช่วยอาเธอร์สู้เดี๋ยวผมดูตอนไหน โอเคตอนนี้ โอเค ผมเป็นส่วนของจอห์นผมก็เล่นต่อเลย เพราะตอนนี้เอด้าขึ้นซ้ายมือเราเสร็จแล้ว เราเหลือแต่ จอห์นนะเพราะว่าอาเธอร์เราก็เสร็จไปเมื่อกี้ โอเคต้องสวิตช์นี้คืออะไร เฮ้ยมีรถไฟมาเดินไปเดิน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  อ้าว รถไฟมาเลี้ยวแล้วผมเป็นไงอะเข้าตรงนี้ เฮ้ยเออผมลืมเลยผมต้องพยายามสังเกตกุญแจด้วย โอเคออกมา ผมเปลี่ยนสับรถไฟคืออะไรอ่ะน่าจะเปลี่ยนเส้นทางรถไฟป่ะ เพราะว่ามันมีสองเส้นทางนะครับถ้าดูดีๆมีทางโค้งกับทางตรง เออทางตรงจริงด้วย ต่อ ไม่มีกุญแจเลย ผมอยากได้กุญแจไว้เนี่ยผมเจอกุญผมเจอไอ้นี่ละนาฬิกาละ อีกหนึ่งอันเดี๋ยวเราเอา หาจังหวะเข้าไปเก็บฮะ โอเคได้มาสี่แล้วครับทุกคน เหลืออีกสองอีกสอง ผมเล่นมาผมไม่เคยได้กุญแจเอ้ยผมไม่เคยได้นาฬิกาเลยจริงๆจังเลยแบบครบเนี่ย มันต้องเป็น part นี้แหละครับที่ผมได้ ไปรีบเข้าก่อนเลย <laughs> ตอนนี้เหมือนผมเล่น speedrun อยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยห้าห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้วอีกอันเดียว เวลาก็จะหมด เฮ้ยครบแล้วครับโอ้ย เฮ้ย ครบ part แรกว่ะทุกคน มาดิต่อยก่อนเลย ครบแล้ว นาฬิกาครบแล้วรู้ไหม ไปเราต้องไปวางระเบิดนะครับ สำหรับภารกิจจอสุดท้าย โอเค เรียบร้อยครับภารกิจเรียบร้อย โอ้โห เอ้ย เป็น part แรกนะครับที่นาฬิกาผมเก็บได้ครบหกอันนะครับ โอ้โหผมดีใจว่ะเล่นมา สามรอบรอบที่สี่เราเก็บได้ครบแล้วครับสำหรับนาฬิกา collect สำหรับ เอ่อเวลาก็ได้ประมาณสัก ผมได้บอสเหรอ โอ้โห ผมไม่ได้บอสนะ ผมได้ประมาณ silver นะ เอ้ย ผมยังไม่สี่นาทีเลย ผมน่าจะได้ประมาณ silver อ่ะมันเพราะมันผ่านไปเลยไปห้านาทีเอง โอเคครับสำหรับ chapter ที่สี่ Damage Control ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน chapter หน้าที่มีชื่อว่า Back Behind Bar นะครับ มาดูกันต่อว่าในเรื่อง Peaky Blinders Mastermind จะเป็นยังไงต่อครับใน part ที่ ห้า นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ถ้าชื่นชอบเนื้อเรื่องชื่นชอบ การทำซับ หรือว่ามีคำติชมใดๆอย่าลืมกดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าตอนใหม่ๆของ Peaky Blinders Mastermind นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ